สวัสดีค่ะ นุก Qashier Specialist จาก Qashier Thailand นะคะ แล้ววันนี้เรามี Product ใหม่ล่าสุดจะมานำเสนอ นั่นก็คือ QashierPay Soundbox ค่ะ QashierPay Soundbox หรือ Soundbox คือเครื่องรับเงินที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการรับสแกนการจ่ายของร้านค้า ร้านค้าหลายร้านอยากรับสแกนจ่าย แต่ว่ากลัวที่จะเจอปัญหาการโอนเงินปลอม หรือได้รับสลิปปลอมจนต้องเสียรายได้ หรือจะเป็นร้านค้าที่รับสแกนจ่ายอยู่แล้ว แต่งานยุ่งจะไม่มีเวลาดูสลิป Soundbox คืออุปกรณ์ที่จะเข้ามาช่วยให้การรับเงินของคุณหมดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนั้นค่ะ เพราะ Soundbox นั้น Sound สมชื่อ เพราะเมื่อลูกค้าสแกนจ่ายแล้วจะมีเสียงแจ้งเตือน และไม่ใช่แค่เสียงแจ้งเตือนธรรมดานะคะ เป็นเสียงพูดบอกเป็นจำนวนเงินเลยค่ะ วิธีใช้ Soundbox ก็ง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่กดจำนวนเงินที่ลูกค้าต้องการจ่าย แล้วกด Enter และ QR ก็จะขึ้นมาให้สแกนทันที QR ที่ลูกค้าสแกนก็จะล็อกจำนวนเงินเอาไว้แล้ว ลูกค้าทำแค่กดโอน และเมื่อเงินเข้าระบบแล้ว เครื่องก็จะส่งเสียงแจ้งเตือนค่ะ
ได้รับเงิน 125 บาท
และร้านค้าสามารถตรวจสอบยอดที่โอนเข้ามา และดูรายงานการขายได้บนเว็บไซต์ได้ด้วย ส่วนถ้าร้านค้าอยากใช้ Soundbox เริ่มได้ไม่ยาก แค่ลงทะเบียนกับเรา หลังจากเราเตรียมระบบและ set up เครื่องแล้ว เราจะส่งเครื่อง Soundbox ไปให้ร้านค้าใช้งานทันที วิธีการใช้เครื่องก็ง่ายมากเลยค่ะ แค่เปิดเครื่องก็พร้อมใช้งานแล้ว
Welcome to Qashier Soundbox.
และสามารถปรับเสียงได้ด้วยนะคะ
Maximum volume.
หากคุณสนใจเครื่องรับเงิน QashierPay Soundbox สามารถติดต่อเราได้ที่ช่องทางต่อไปนี้ได้เลยค่ะ